สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาครอบครัวเอื้อยลีอีกตามเคยนะพี่น้องก็คือเมื่อวานนี่ก็ได้มานะพี่น้องอ่าได้มาสอบถามเพิ่นและก็มื้อนี้ก็ได้มาอีกครั้งเนาะซึ่งเมื่อวานนี่นะทางบ่าวลาเพิ่นว่าสิตกลงการซื้อที่ดินนะพี่น้องแต่ว่าเนื้อที่ดินน่ะบ่ได้ตามจำนวนเนาะทีแรกนะว่าสิได้ดินนะขนาดซาวคูณซาวนะพี่น้องแต่ที่จริงแล้วพอไปแทกแล้วมันบ่ค่อยได้เนาะดินมันย่วยนะพี่น้องข้างหน้าสิบสองข้างหลังสิบแปดข้างข้างซาวสองอย่างประมาณนี้นะก็เลยบ่ได้ตกลงซื้อเนาะซึ่งบ่พอได้ยินทางบ่ลาว่าว่ามื้อนี้สิตกลงซื้อนะพี่น้องก็คือได้ดินจากทางหน้านี่เนาะเพิ่นว่าประมาณซาวคูณสิบห้านี่แหละนะพี่น้องแต่เพิ่นได้บนนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องตอนหน้าเฮือนในบ้านเนาะซึ่งในบ้านเพิ่นก็ใจดีนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบ่งขายทางด้านหน้าปกติเองโธ่ทางด้านหน้าเฮือนของเพิ่นเองเพิ่นบ่ขายเด้อนะพี่น้องแต่อันนี้เพิ่นก็แบ่งให้เนาะอันนั้นก็สิเป็นเฮือนในบ้านเนาะตอนหน้าเฮือนในบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปสอบถามทางเอลีเพิ่นก่อนสบายดี
สบายดี
เฮ็ดอีหยังน้อ
เห็ดหน่อไม้
อืม
แกงหน่อไม้มามีแนวกิน
อืม
บางดองนี่
หน่อไม้ดองบ่
โดย
มาไหม
คอยไปคออยู่บ้าน
อันนี้มันเหงาไหม
แซ่บเลยเนาะพี่น้องบ่พรก็เคยกินแกงหน่อไม้ดอง
โดย
ยามแลงกินหลายๆคนคือว่าแซ่บ
โดย
ยามแลงนี่บ่ค่อยมีดอกหน่อไม้สดเนาะ
บ่มันมามี
ส่วนหลายมีแต่หน่อไม้เขาเฮ็ดธงไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าบางคนเฮ็ดเป็นนี่ก็บ่ได้ส้มได้แบบอยากคือแบบหน่อไม้ใหม่เลยผู้ใดบางคนเฮ็ดเป็นนะ
บ่ โดย
อืม
คอยเห็ดแล้วแบบนี้แบบนั้น
บางคนเฮ็ดก็ส้มเนาะ
อืม
ก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้กินหลายๆคนเนาะ
แซ่บมันมีแนวใส่อันนี้ก็นำ
ถ้าว่าอยู่ในเมืองโยบ่อึดดอกหน่อไม้สดหน่อไม้เลี้ยงนงเลี้ยงน้องกินกินตลอดแหละ
แถวเมืองกับบ่อึด
บ้านเราน่ะบ่มี ถ้าว่ายามแลงนี่กินหน่อไม้สดก็คืออันดับหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
อยู่พี่เขาเพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกพวกหน่อไม้อันนะ
โดย
หน่อไม้เลี้ยงน้องนะพี่น้องลูกคนโตเจ้าคือบ่เห็นเพิ่นไปไส
โอ้ไปไปหาเขียดอายโอ้ยลูกผู้กกคอย
อืม อยู่แต่ลูกคนน้อยเนาะ
ไปกับเอื้อยแต่ตอนเช้านี่ไป
ได้ขอเกาะเสื้อผ้าใหม่แม่นเป็นระเบียบเลยทีเดียวบัดนี้
อย่าลอยอย่าเด็กน้อยอย่าผิดกัน
อย่าหยอกกันเด้อ
แตกี้กับนำหน่อไม้นี้กิน มาแม่ มามีแนวกินอายโอ้ย
อยู่ได้ย้อนหน่อไม้เนาะ
โดย คอยอึดเข่ากันนี้กิน กินแน่หน่อไม้นี่ เช้าก็หน่อไม้แลงก็หน่อไม้ บ่มีข้าว กินข้าวก็บ่หลาย คอยก็บ่ได้กิน นำลูกคอยกิน
อืม
อยู่กับผัวคอยก็ให้ บ่ได้กินข้าว ผัวคอยกินแต่เช้าแต่ห้าโมงหกโมงลูกคอยมันบ่ได้กิน
อืม
กิน ไปไปหากะสีไปหา ก็ บ่อึดแนวหา คอยก็ บ่ได้กินซ้ำ ลูก
สิแกงตอนนี้บ่หรือไม่
อยู่ไส
สิแกงจักหน่อยนี่บ่
โดย แกงอยู่นี่
อยู่ไสบ่เฮ็ดกินจากตารางนี้
นี่เห็นได้
อ๋อ ตอนนี้เลยเนาะ มันบ่น้ำใช้เนาะ
โดย
แดดแห้งพี่น้องเอ้ยฟ้าก็ บ่มีฮอดบ่อนซน ดีแต่ว่ายามนี้ยังเป็นยามสิหนาวๆนะยามร้อนนี่อยู่ก็บ่ได้
แดด คอยก็จนบ่มีบ้านอยู่สิแดดนี่ แดดจนแห้ง
อันนี้เป็นเรือนนายบ้านเนาะพี่น้อง อืม โอ้ เพิ่นสิแบ่งให้ทางด้านหน้านี้
นางกันเหยาะซะ
คือว่าอยู่โซนนี้แหละพี่น้อง สิบห้าคูณสาม ราคาก็เพิ่มขึ้นอีกคือว่าสิบสองล้านนี่แหละ บ่มีฮอดบ่อนซนพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นยามเดือนสี่เดือนห้าน่ะโอ๊ยอยู่ก็บ่ได้ ทางในบ้านเขาก็มาจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนห้างครับพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เอาออกเนาะพวกเสา
หาแก๊สเอ้ย แก๊ส อย่าระมาตื้อละ
น้ำนี่ไปคอใส่เอื้อนน้ำใส่
น้ำใส นี่หันได้น้ำมันดานนี่
คอนะเพิ่น
โดย
สรุปแล้ว ดินอยู่ทางด้านหลังครับบ่ได้ซำเนาะ
โดย
เพิ่นสิแบ่งให้ขายทางด้านหน้าบ่บัดนี้
ไม่ใช่
เพิ่นสิแบ่งขายให้อยู่ทางด้านหน้าแล้วบ่บัดนี้
แบ่งค่ายดินพระบาทนี่
อยู่นี่เลย
โดย
อ๋อ แสดงว่าได้ได้ดินต่อหน้าเฮือนเพิ่นอีก
โดย
โอ้ เพิ่นก็ยังแบ่งให้เนาะ
โดย
ปกติดู ดินด้านหน้าเพิ่นบ่แบ่งให้ใด
อันนี้พระบาทพระบาทกา เห็นดีคอย
อืม
ก็จนคายอ่อนคอยคอยมามีดินบันอยู่
จริงๆแล้วเพิ่นเพิ่นดินหน้าหน้าเฮือนเพิ่นบ่ขายเด้อปกติ
โดย
เออก็สิอยู่ก็อยู่ด้านหลังอย่างประมาณนี้เพิ่นก็แบ่งยอมแบ่งขายให้
โดย
ดินเพิ่นฮอดพุ่นบ่
อันนี้มาแม่นดินพระบาท
ดินเพิ่นฮอดไสซะ
ดิน เตะอยู่พูน
อืม อืม นี่แหละบอกเพิ่นดังไผกันเนาะ คือบ่มาดังพี่เอื้อย ดังบนห่มพี่เด้ อืม
อยู่ไส คอยยาน ลูกคอยเหยียบ
อืม
ตะโกอาบัก
ช่วงเจ้าอยู่กับครัวเจ้านา พวกแม่หม้อแหกแต่กระโพะนี่ก็พอมีอยู่บ่หรือว่าบ่มีเลย
บ่บ่มี
มีแต่หม้อกับเก่าใกล้เห็นบ่
โดย เคยอยู่กับผัวนี่จนบ่มีจน บ่มีฮอด สองเสือข้าวกินก็บ่มี
อืม
จนคอยทรมานจน
อยู่อยู่เฮือนย่าบ่มื้อน่ะหรือว่าอยู่เฮือนตัวเอง
คอยอยู่เฮือนตัวเอง
เฮือนหลังปานใดเฮือนเจ้าน่ะ
คอยอยู่ หันได้เฮือนพัวคอยอยู่บ้านเขาท้องเส
เฮือนใหญ่บ่
บ่มันบ่ใหญ่มันน้อย
เฮือนกระท่อมคือกัน
โดย
อืม อืม
ผัวคอยมัน กินยาเสพติดคอยผัวคอยปะคอยคอยก็เมื่อ เมื่อไปเมื่ออยู่ อยู่กับพ่อคอย พ่อพ่อเอ้ยคอยว่าว คอยสิอยู่น้ำเจ้าพ่อคอยว่าว มันมาให้อยู่ คอยก็ มีหีดมีควง
อืมอืมอืม
คอยก็อยู่นำกัน
อืม
อยู่บัดนี้
สบายดีบ่พอ
สบายดีบ่ล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีเด้อทั้งสี่คน
มื้อนี้ตกลงซื้อที่ดินให้เพิ่นบ่บ่ล่ะ
ตกลงชื่อเรียบร้อยเลย แม่บ้านเพิ่นก็เริ่มแทกเลย
อ๋อ
เนาะ
ไปเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งดินก่อนเนาะบัดนี้
ไป
อืม
ไปเบิ่งดินนำกันบัดนี้
ไป
มื้อนี้มื้อได้ดินได้มื้อนี้เนาะ
โดย
จักแมตรคูณจักแมตรบ่ล่ะ
คอยก็ดีใจหลายๆ
ดีใจหลายๆไปไปเบิ่งคุณ
โดย
คุณวัดกันเลยพี่น้อง
อาทิตย์นั้นเรา
ทางในบ้านเริ่มปักเลย
เยอะก็เอามือไปลง ไล่ไปไป อย่าไปไปเรียบดังการเสียว่านี่ก็เสียแล้ว
เพิ่นแบ่งให้เท่าใดบ่ล่ะ
สิบห้าคูณสาว
อืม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 
เก้าเมตรเลย เก้า
เออแบบนี้จะเป็นอ่ะ
ถือว่าได้กว้างละ
ติดต่อchứ
สอง
thì này chứ đó.
โอ้สิฮอดเฮือนเพิ่นพู้นตัวนี่
เออก็ฮอดแต่
เนาะ อ่า
สิบห้าพอดีเนาะอยู่ห่างจุดมัน
แต่ไม่ใช่ฮอตนี่เลย
ให้ตรงตัวนี้แล้วนะ เออมันตรงตรงใจหัวเลยเนาะ เออเออเออประมาณนั้นแหละ
เจ็บเลยเนี่ย
เพิ่นแบ่งให้ขายหน้าเฮือนเพิ่นเลยเด้อพี่น้อง
โดย
เพิ่นก็ถือว่า
แล้วเจาะน้ำเจาะใกล้กันเลยก็ได้เนาะ
โอ้ยพ่อบ้านก็คิดฮอดคอยจน
ใส่ทำกัน
บาดนี้แหละ
พอของในบ้านมี
ตอนนั้นจะน้อยที่เป็นแผ่นดินไหวดินสิลุกลงและบาดาลลอย นี่เป็นนี่ เบิ่งคืออยู่บ่เกลืออัน เมืองชัยธานีก็ลุกเลย
เออ
เอาเกลือลอย
สิบห้าเมตรทางนี้ทางพุ่นเช้าบ่
สิบห้า คือความความยาวซาว
โอ้
แต่ความหนากว้างของมันอ่ะสิบห้า
ยาวไปพุ่นพี่น้อง
อือฮึ วัดไป เดี๋ยว มีดอกมีดอกเด้อ
อืม
มะขามอ่ะ เออเออมะขามตัวนั้นแหละ
ตามหลักแล้วนี่ ได้ยาวไปพุ่นเนาะ
เออได้ยาวไปทางหน้า
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนเก่าเนาะเพิ่นก็บ่ถอนออก
เฮือนเฮือนเก่าในบ้านนั่นแหละ
โอ้เป็นตาราง
ซื้อดินเก่าเพิ่นดินเฮือนเก่าเพิ่น
เออ
เพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนั้นแล้วเพิ่นไปอยู่หั้น เสาไม้หยังเนาะ
อืม
ไปขอเสาเพิ่นเลยนี่เฮ็ดอันนั้นบ่ได้บ่วะ เสาไม้จิกนี่แก่น
อืมได้บ่นี้เลยเนาะ
ต่อหลอกแม่ก็ปะ
ได้มงนี้เลยเนาะ
เหียปอเจาะมาก็ฮะจอดตัวอะไรเอาเป้า
จากนั้นมาสิบห้าจากนี้มา
อาเก เหียปรวมก็มาอย่าตัวปีแล้วก็
สาว โอ้ได้กว้างเนาะพี่น้อง
เหียปรวม
อ่า
เขาก็มืออย่าตัวมา
ตามหลักแล้วนี่โยตอนหน้าเฮือนเพิ่นบ่ได้ขายเลยพี่น้องเอ้ยปกติ
อ้าว นางน้อยมีปีแล้วก็จะนั่งอ่างก็
สบายดีน้องๆ
สบายดี
พากันเฮ็ดอีหยัง
บายมาเลย
แกะมะขามบ่
มานั่งหนาหาไปสบายดี มันเด็กน้อยแกะมะขาม มามีเงินนี่ซื้อข้าวนม
อืม บ่นี่จงเป็นทางนี่บ่นี่ เป็นทางออกนี่
โดย
นี่
มันจองเอาไว้มันทางรถไปนี่
ออกไปนี่ อืม เดินจะในห้องนี้นี่
โดย
จากนี่ไป สาว จากนั้นสิบห้าจากนั้นสาว โอ้ได้กว้างเลยพี่น้องเว้ย อ่า แต่เวลาเฮ็ดเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ติเนาะ
โดย
อ่า <laughs> เฮ็ดหัวนั่นนี่
ข้อยก็ดีใจหลายๆอายเอ้ยได้ดินน่ะ ต่อข้อยจนนอนก็บ่หลับ
อืม
อยากได้อันนี้
เป็นเป็นเป็นฉากแล้วบ่ต้องแทรกฉากไปอีก เพื่อให้มัน มันว่ามันชี้ไหวไปทางใดนะ
เฮ้ยปกติ พอปุ่มตัวตัวก็ได้
หรือบ่
เออ เนี่ยตาตีเลี้ยวขี่ไล่ไล่ฮะลิ
สอง ฮะ
ได้กลุ่มยกรับนะ ว่าตัวไม่เจอ
อ่าเห็นบ่มันบ่ตรงกัน
สองเจ็ด
มันต้อง มาแบบซี่
สามสิบห้าสิบสอง มันน้ำมันตอนนี้ก็ดีฮะ
มันเท่าไหร่บ่ ข้างข้างเท้าได้
เออ
นึกโมฮอดบ่ได้
ฮะ
ฮอดแล้วบ่เจ้าวะ
เออ
เช้าแล้ว
เม็ดเม็ดความยาวเท่าไหร่เม็ด
สามเมตร
สามเมตร มันได้แต่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดป่ะ
มันไล่เบิ่งใหม่ดู
มีฉากอยู่พี่เนาะ
ตัวเนี้ยก็แต่ตัวแล้วไม่ก็ได้สิบแปด
เจ็ด
ว่าเอาไปสองเมตรแล้ววะ
เออเอาช่องแม่ก็สิบเจ็ดก็สิบแปดก็ทำผมจะว่าหอดแล้วก็
บ่ได้ คิดว่าหอดนะ
เอาไปไหนมาใหม่
ว่า
นี่มันตก
ตก
อ่าเนาะ
ไล่ไล่ไล่ไปนอกมาใหม่
เนี่ยก็เยอะเยอะ
ฮอดสองเลย เป็นเท่าไหร่สิบห้าบ่เท่าไหร่สิบแปดบ่
สิบเจ็ด
ถ้าสามอัน
เออนี่เนาะ สองเมตรฮอดสองเมตรใช่เบิ่งสองเมตร
สิบแปด ทำไมก็สิบแปดเลย
ไล่มาดู ตัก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 สนได้ไหมนะ
ให้ฮอดเช้านะ
เอาเนาะนี่เนาะพี่น้องรักแดนเพิ่น รักแดนสัวคราวซื่อๆเนาะ อ่าในอนาคตเพิ่นก็จะมีการเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเนาะ สิบห้าคูณสาว อืม ไปนี่สาวมาพี่สิบห้า ผู้ที่ตันเฮือนในบ้าน <laughs> อ้าวโธ่เห็นแต่เพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องแบบว่าแบ่งขายแบบว่า ขายหน้าเฮือนตัวเองให้คนอื่น <laughs> ปกติบ่มีเด้อพี่น้องแบบนี้บ่มีจ้ะ คือเป็นพร้อมกับจะบ่แบ่งแน่ๆสมมุติว่านะ หน้าหน้าเฮือนตัวเองโอ้สำคัญได้เห็นยังอันนี้ก็เป็นดินของคนอื่น ดินเพิ่นฮอดตอนนี้ เอาเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับครอบครัว เอื้อยลีนะพี่น้อง ในอนาคต บางทีมีผู้ใจดีช่วยมันก็เฮ็ดเฮือนอยู่โซนนี้ ปีนี้บ่พรเป็นปีอีหยังที่มักหลายนะพี่น้องมันบ่หนาวแฮงเนาะ หนาวสองสามวันแล้วกลับมาร้อนอีก คือมื้อนี้ก็แดดเปรี้ยงๆแล้วก็มีลมพัดเย็นๆก็ถือว่าบ่ร้อนแล้วก็บ่หนาว เฮือนเพิ่นก็สิตั้งบนนี้แล้วเฮ็ด ได้กว้างพอสมควรเนาะ อืมพี่น้องเขตหมู่บ้านท่านี้เพิ่นจะมักเขตแบบนี้หมายถึงว่าเอารถจักรขึ้น
เอาขึ้นรถจ้ะ
ยัน
กูยาน
ยันคนอันลักรถจงรถจักรนะ
คนไปหลัก
เพิ่นจะเอารถจักรขึ้นไปไว้เทิงเฮือนจ้ะพอไว้ตารางนี่บ่ปลอดภัยรถจักรเสียหลายเนาะพี่น้องซึ่งว่าเขตแถวนี่ก็ถือว่าขโมยก็ค่อนข้างจะหลายเนาะลักรถมอเตอร์ไซค์ส่วนหลายลักก็ลักรถพวกฮอนดง Honda นะเพิ่นก็จะเฮ็ดแต่ละเฮือนจะเฮ็ดแบบนี้นะเพิ่นเอารถจักรขึ้นไปไว้
แล้ว
อืมไปไปเฮ็ดบทบันทึกกันที่พูดแบบนี้
ผ่าน มีจุดประสงค์
คือคืออันผู้อันผู้ไล่คือผู้ผู้เรื่องอะไรนะ
ผ่าน มีผ่าน
อย่างมัน พวกเจ้าผู้ซื้อให้นั่นแหละ
สาวนีนาง ผ่าน
เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาซื้อที่ดินทางเอื้อยอาลีเพิ่นพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จเนาะอ่าซึ่งเนื้อที่ดินของเพิ่นก็สิบห้าคูณสามนะพี่น้องก็ถือว่าได้กว้างขวางพอสมควรเนาะในราคาสิบกว่าล้านนะพี่น้องคือจังหวัดสิบสองล้านนี่แหละเนาะตอนนี้ทางอาณาพ่อบุ้งพ่อบ้านกำลังเฮ็ดบทบันทึกกันอยู่นะพี่น้องไปซื้อขายที่ดินฉบับร่างไว้ก่อนนะพี่น้องซึ่งในอนาคตก็กรมการที่ดินเพิ่นก็จะมาวัดแทกเพิ่มเติมอีกก็สิเอาอันฉบับตัวนี้แหละยื่นให้แล้วก็เพิ่นก็สิมาวัดแทกแล้วก็เฮ็ดเป็นใบตาดินถาวรเนาะก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องครอบครัวเอ้ยดีเนาะเพิ่นก็บอกว่าบ่คิดว่าฝันว่าสิมีคนมาซอยแบบนี้เนาะตอนอยู่กับผัวกับผัวก็กินยามงยามาเนาะไปหาอยู่หากินก็พอได้แต่กินยาเนาะพี่น้องส่วนลูกเมียก็อยากกินหยังก็ตามแต่เนาะก็จะบ่สนนะพี่น้องเอาละนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องบ่พรก็เจ็บปากเนาะว่าบ่ค่อยคมชัดไปได้เพราะว่าเป็นแผลห้อนในอยู่ข้างลิ้นด้านซ้ายมือนะพี่น้องเจ็บอะไรนะบ่พรเชื่อว่าผู้ใดที่เคยเป็นน่าจะรู้สึกน่าจะอาทรมานว่ามันเจ็บส่ำใดนะพี่น้องคือเจ็บสุดๆบ่พรเคยเป็นเนาะถ้าว่าอากาศร้อนนั่นนี่พักผ่อนไม่เพียงพอประมาณนี้เอาพี่น้องได้สำหรับที่นี่ขอจบไปก่อนเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วพี่น้องสบายดี